สวัสดีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นครั้งเดียวค่ะ ที่คุณจะได้มาสัมผัสกับ Sunsilk ยี่สิบห้า Hour Party Bus Party ที่ยาวนานที่สุดตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลย
เธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกด้วยธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บนฟ้า You're so sexy lady
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Sunsilk ยี่สิบห้า hours Party พร้อมแล้วไป warm up กันเลยกับ ten to twelve
อยากจะบอกว่าฉันนั้นเข้าใจแต่ยังไม่แน่ใจ ช่วยบอกให้มันชัดเจนสิ่งที่มันคล้ายๆแบบเดิม เราคิดเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลยกับ ยี่สิบห้า hours ไป
โลกของเธอมันควรต้องเป็นของเธอ ใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันควรต้องเป็นของเราทำทุกวันให้ดีเท่านั้น
ขอต้อนรับนะพรีเซนเตอร์สาวผมสวยของซันซิลอั้มพัชราภา
You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่บน
เราได้รับมอบหมายจากซันซิลว่าเฮ้ยอยากให้ ยี่สิบห้า hours ทำเพลง
ทำเพลงให้สาวๆ
ทำเพลงให้สาวๆให้กับ lady ทุกๆคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเคพอเราทำเพลงเสร็จก็ได้คุณน้ำมาเล่นมิวสิกวิดีโอ
มาเล่น
ใช่ครับ
เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ซันซิลตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นพอเราเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บโอ้โหก็รู้สึกว่าเออเราดีใจและภูมิใจนะเพราะว่า ซันซิลเป็นแบรนด์ใหญ่จริงๆค่ะ
อยากหยุดเวลาไว้อยู่ที่เธอ
เห็นไหมคะว่าตอนนี้จนจบชั่วโมงที่ ยี่สิบห้า แล้วทางอั้มและพวกเรายังมีผมที่นุ่มลื่นเรียบสวยอยู่เลยนะคะต้องขอขอบคุณซันซิลค่ะสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวยยาวนาน ยี่สิบห้า ชั่วโมงที่ทำให้ผมที่สวยของเราเนี่ยนะคะนุ่มลื่นน่าสัมผัสแบบนี้ได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงแล้วครั้งหน้าเจอเจอกับกิจกรรมสุดพิเศษแบบนี้จากซันซิลได้ใหม่วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
อยู่แค่บ นฟ้า